ตำบลแม่ทาครับเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นที่ภูเขา 80% นี่เป็นพื้นที่ภูเขาเพราะว่าจาก 73,000 กว่าไร่นี่นะครับมีพื้นที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์ของพี่น้องชาวบ้านจริงๆก็คือประมาณ 5,300 ที่เหลือประมาณ 68,000 กว่าไร่เนี่ยเป็นพื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติขุนแม่ทาและก็เขตอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ทั้งหมด เราเริ่มมีการทำเรื่องของการจัดการทรัพยากรในองค์กรชุมชนมาตลอดตั้งแต่ปี 3536 นะครับมีกฎระเบียบต่างๆให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากป่าเราตั้งระเบียบตั้งคณะกรรมการตั้งบุคลากรมานะเพื่อจะดูแลรักษาร่วมกันด้วยนะครับเรามาขึ้นทะเบียนนะครับเป็นป่าชุมชนกับกรมป่าไม้จริงๆก็ช่วงประมาณสักปี 57-58 พอขึ้นทะเบียนปั๊บ เรามีพื้นฐานในการจัดการป่ามาก่อนแล้วใช่ไหมครับก็ทำให้กรมป่าไม้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะให้ความมั่นใจในเรื่องการทำงานต่อเนื่องเพราะว่าแม่ทาก็ทำประสบความสำเร็จมาอันดับหนึ่งกรมป่าไม้เข้ามาช่วยมันเป็นการหนุนพลังให้กับเรื่องการป่าชุมชนขยับไปข้างหน้านะครับโดยเฉพาะที่ชัดเจนที่สุดก็คือโครงการอโฟโก้คือการจัดการป่าชุมชนโดยกรมป่าไม้เองเนี่ยเข้ามาเลือกพื้นที่ตำบลแม่ทาเป็น1 ใน 3ของพื้นที่ที่ทำงาน กิจกรรมแรกๆที่เราเริ่มทำก็คือเรื่องการทำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ในพื้นที่ป่าชุมชนว่ามันมีทรัพยากรอะไรบ้างในป่าชุมชนนะครับซึ่งทางอโฟโก้เนี่ยส่งบุคลากรเข้ามาอบรมให้กับตัวของคณะกรรมการป่าให้กับตัวของผู้นำชุมชนในการทำเรื่องนี้นะครับให้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับในเรื่องของ GPS ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับเรื่องของแผนที่ต่างๆเข้ามาทำก็ทำให้เรามีคลังข้อมูล พอได้ข้อมูลระบบสารสนเทศเสร็จเนี่ยเราก็เริ่มวางแผนว่าจะฟื้นฟูป่าชุมชนยังไงจะจัดการป่าชุมชนยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดก็นำมาสู่โครงการที่2ก็ทำศูนย์เพาะชำกล้าไม้ในตำบลนะครับซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากอาโฟโก้ทั้งเรื่องของพันธุ์กล้าไม้ทั้งเรื่องของการจัดการข้างในต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้อันหนึ่ง แล้วก็กิจกรรมที่ทำควบคู่กันมาตลอดก็คือเรื่องไฟป่าหมอกควันโดยเฉพาะในพื้นที่ป่าชุมชนนะครับพออาโกโก้เข้ามาเนี่ยเราก็ลองเสนอว่าการทำยังไงที่ให้ไม่เกิดไฟดีที่สุดก็คือการลาดตระเวนทำแนวกันไฟเสร็จก็มีการลาดตระเวนในพื้นที่ก็ได้รับการสนับสนุนจากอาโฟโก้ในการทำเรื่องนี้ เราสร้างคุณค่าเรื่องป่าชุมชนทั้งเรื่องการให้อากาศที่ดีการให้น้ำมาอุปโภคบริโภคต่างๆแล้วนะครับในป่าชุมชนเราก็สามารถนำวัตถุดิบต่างๆจากป่าชุมชนเนี่ยเอามาแปรรูปนะครับพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนทำให้เกิดเรื่องของรายได้ต่างๆเพิ่มมากขึ้นครับทำให้ชาวบ้านนะครับมีจิตสำนึกเกิดความรักป่ามากขึ้นซึ่งก็ทำให้เราทำงานร่วมกันได้ครับผม
ในส่วนของเงินสนับสนุนนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่ทาออร์แกนิกจากโครงการของอาโฟโก้นะครับผ่านของกรมป่าไม้มานะครับก็ให้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินการของกิจการกลุ่มช่วยบริหารจัดการร้านให้คล่องตัวมากขึ้นครับ ในส่วนของการจัดการองค์ความรู้นะครับ ส่วนหนึ่งมาจากผู้นำในชุมชนนะครับ ที่ให้วิสัยทัศน์นะครับในการเป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่ม และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ เรื่องการทำคอนเทนต์ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอ การทำสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ รวมไปถึงแม้กระทั่งการใช้โดรนนะครับ การบินถ่ายจากมุมที่สูงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ที่ทางชุมชนเราก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์กันอย่างมากนะครับ ส่วนการสนับสนุนนะครับของอุปกรณ์นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการของ AFoCO ผ่านกรมป่าไม้ด้วยนะครับ